ศาสตร์เนี่ยไม่ได้เฉพาะมีกิจกรรมร่วมกันเฉพาะวรรณศิลป์เท่านั้นกิจกรรมดนตรีไทยอีกด้วย ฉะนั้นเราก็จะเกิดกิจกรรมวรรณศิลป์สัญจร คือเป็นชุมนุมวรรณศิลป์จุฬากับชุมนุมวรรณศิลป์ ธรรมศาสตร์เนี่ย แล้วก็ชมรมดนตรีไทยทั้งธรรมศาสตร์ทั้งจุฬาร่วมกันไปตระเวนแสดงกลอนต่างจังหวัดด้วยครั้งหนึ่ง ผมจำได้ว่าคุณนภาลัยก็ไปด้วย แล้วก็เราทุลักทุเลกันมากๆเลยไปทางภาคใต้กันนะฮะก็ ประสบการณ์นี้คุณนภาลัยก็อาจจะ จำได้แล้วก็จะพูดถึงนิภาไปด้วยครับ ขอบคุณครับก็เชิญคุณนภาลัยครับ
ก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะ ที่เป็นที่อย่าว่าแต่คุณประยอมเลยนะคะรุ่นพี่ดิฉันในที่นี้ก็คงจะไม่มากนักนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นเพื่อนรุ่นน้องนะคะดิฉันจำไม่ได้ว่าพบคุณนิภาครั้งแรกเนี่ย วันไหน นะคะแต่ถ้าพอจำได้ก็จำกลอนคุณนิภาได้เลยนะคะในชีวิตคนเรา อันยาวนานถึง70กว่าปีเนี่ย เราก็มีหลายๆเรื่องราว นะที่ผ่านเข้ามา จนกระทั่งมันตกผลึก นะจนถึงวันนี้ช่วงชีวิตเนี้ยเราก็รู้ว่า สิ่งที่เราผูกพันมากก็คือในวงการกลอนนะคะดิฉัน กับคุณนิภานั้นเนี่ย เรามีชมรมวรรณศิลป์จุฬาสมัยนั้นก็เป็นชุมนุมวรรณศิลป์นะคะจุฬาธรรมศาสตร์ก็แทบแยกกันไม่ออก นะคะเพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้น นะคะไปวรรณศิลป์สัญจรนะคะก็ไปด้วยกันคุณกวีสุขก็ไปคุณอำพลก็ไปนะคะแล้วพอมาถึงวันนี้วันหนึ่งหลายคนก็ทิ้งเราไป นะคะไม่ไปวรรณศิลป์ ไม่มาวรรณศิลป์นะคะไม่มา งานคุณนิภานะคะกลอนบทสุดท้าย ที่คุณอำพลเขียนให้ เรามาเล่นสัตวาที่นี่ครั้งสุดท้ายคุณอำพลก็ยังมาอยู่นะคะ กลอนบทสุดท้ายกลอนบทแรกเขาจะเขียนให้ใครไม่ทราบเหมือนกัน แต่กลอนบทสุดท้ายเนี่ยเขาเขียนให้คุณนิภานะคะที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะที่ว่าบุษบาท่าพระจันทร์เกิดวันนี้ค่ะ นะคะนั่นเป็นกลอนบทสุดท้ายที่คุณอำพลเขาเขียนนะคะแล้วก็นภาลัยก็มาเขียนต่อ นะคะเพราะว่าวันนั้นบก.เขาทวงต้นฉบับนะคะนภาลัยก็บอกเดี๋ยวพี่พล ขึ้นต้นให้หน่อยนะเดี๋ยวจะมาเขียนต่อเขาก็ขึ้นทันทีเลยกลอนสดนะคะนักกลอนสด นะคะงั้นคุณนิภาก็เป็นนักกลอนธรรมศาสตร์ ซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าจุฬาธรรมศาสตร์ไม่ได้แยกกันสมัยนั้นอาจจะนักกลอนมีน้อยนะคะนอกจากนั้นก็ตอนเราตั้งชมรมนักกลอนนะคะเราก็มีเพื่อนนักกลอนที่ไม่ได้อยู่จุฬาธรรมศาสตร์ก็เยอะแยะอย่างคุณบริการนะคะคุณอนันต์สวัสดิธลักษณ์นะคะ พวกนี้ก็ไม่ทราบว่ายังไงนักกลอนผู้ชายนะไปก่อนทุกทีเลย <laughs> ไม่อยากมองแถวนี้ เราอาจจะต้องมาตั้งชมรม เมียกวีที่ถูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ย มาคุณอนันต์สวัสดิพละก็ไปก่อนคุณเจษฎาวิจิตรก็ไป คุณ ประสบโชคคุณอเนกไปก่อนก่อนหน้านั้นก็คุณทวีสุขทองถาวรคุณประสบโชค นะคะ คุณ แต่คุณดวงใจนี่ไม่ได้ถูกใครทิ้งนะคะโชคดีเพราะฉะนั้นนะคะนักกลอนผู้ชายเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าทำงานหนักหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเขียนกลอนด้วยทำงานอื่นด้วยก็เลยหนีพวกเราไปก่อนนะคะนั้นรุ่นนี้ก็จะ ล้มหายตายจากกันไปในอนาคตแต่ความทรงจำนะคะที่รู้จักคุณนิภามานั้นเนี่ยยังสม่ำเสมอตั้งแต่ต้น นะคะจำไม่ได้ว่ารู้จักคุณนิภาตอนไหนแต่จำได้ก็จำกลอนก็ได้กลอนของคุณนิภาจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนใครนะคะยกตัวอย่างนะคะ สั้นๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักวาก็จะรอนะคะเดี๋ยวนักพูดก็รออยู่ด้วยนะคะ ค่ะ ฉันจะอยู่ที่ไหนฉันจะอยู่ที่ไหนๆในโลกนี้ฉันอาจมีใครๆใหม่เสมอ ฉันอาจไม่อับจนล้นเพื่อนเกลอแต่ตาเปรอแสงหนึ่งให้ฉันไม่มี นี่ลักษณะของคุณนิภานะคะอีกบทหนึ่ง หวานเอ่ยหวานความหลังหวังแล้วล้ม ชมเอ่ยชมความคิดเพียงพิษผลาญ เจ็บเอ่ยเจ็บจิตท้อ ทรมาน โอ้คืนวันอันอ่อนหวานเมื่อวานนี้นะคะโอ้อันนี้เป็นกลอนที่ธรรมดาธรรมดาแต่มันสาหัสนะคะอ่านแล้วสาหัสมากเลยนะคะก็จากหนังสือ นะคะริ้วป่านสีทองนะคะซึ่งที่บ้านดิฉันก็ไม่ทราบว่า คุณอำพลเขาเก็บไว้ที่ไหนก็หวงมากหนังสือกลอนนี่ใครจะมาแตะก็ไม่ได้อันนี้เอามาจากของคุณประยอม นะคะก็มีกลอน ของคุณประยอมของเพื่อนๆและของคุณนิภาด้วยนะคะตำนานเหล่านี้เนี่ย นะคะท่านที่มาอยู่ในที่นี้เนี่ยต้องจำไว้ดีๆนะคะ เพราะว่า ทุกวันเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไป ภาพมันก็ไม่เหมือนเดิมนะคะประธานวรรณศิลป์ จุฬาคนแรกยังอยู่ประธานวรรณศิลป์ธรรมศาสตร์คนแรกก็ไม่อยู่แล้วประธานวรรณศิลป์จุฬาคนที่สองก็ไม่อยู่แล้วดิฉันเป็นคนที่สามไม่รู้ว่าเราจะเข้าแถวต่อไปหรือเปล่านะคะแต่สิ่งที่เราเหลืออยู่ นะคะเช่นที่คุณนิภาหลงเหลืออยู่ตลอดนิรันดร์กาลนะคะเหมือนชื่อหนังสือกลอนนะคะของที่รวมกันกับเพื่อนๆนะคะ น้องๆเนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านี้จะยังอยู่นะคะให้มันอยู่ยาวนานกว่าความทรงจำ อยู่ถึงลูกถึงหลานถึงนักกลอนรุ่นน้องๆซึ่งวันนี้จะมีวงสักวาของรุ่นน้องเนี่ยมาเล่น นะคะนี่คือสิ่งที่คุณนิภาแล้วก็นักกลอนรุ่นพี่ๆเนี่ยได้ฝากไว้ นะคะวันนี้ก็มีศิลปินแห่งชาติหลายท่านเมื่อกี้ลุกไปไหนท่านหนึ่งละนะคะท่านอดุลจันทรศักดิ์ก็มาจากพิษณุโลกนะคะอ๋ออยู่นี่ แอบนั่งตรงนี้เมื่อกี้มองอยู่นะคะแล้วก็คนที่ไม่เจอกันเนี่ยหลายสิบปีนะคะแล้วไปเจอกันทีใน Facebook นะคะ คุณภักดีนึกนามสกุลใหม่ไม่ออกนามสกุลเดิมพิมมากุลทรัพย์ตอนนี้รัตนผล นะคะแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยนะคะเราห่างหายกันไปกี่สิบปีก็ตามเราก็ไม่ลืมกัน คุณภักดีก็ยังเขียนกลอนอยู่ก็อยู่ชุมนุมวรรณศิลป์จุฬานะคะแต่เขียนเป็นกลอนเปล่านะคะแต่เราคุณธินวัฒน์นั้นวันดีคืนดีก็ฮัลโหลคุยกันนะคะเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องกลอนบ้างนะคะพอรู้ข่าวว่าคุณอำพลเสียชีวิตก็เขียนจดหมายมาถึงดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นกลอนจะเป็นบุคลิกภาพส่วนตัวนะดิฉันคงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าใครรู้จักคุณนิภาก็คงทราบว่า นะคะยิ้มเสมอใจดีเสมอเป็นมิตรเสมอใจเย็นเสมอ นะคะ ก็สิ่งเหล่านี้ที่ผูกพันเราไว้นะคะบรรยากาศในวันนี้เนี่ย ดิฉันเคยคิดว่าคุณวิภา 75 ปีก่อนหน้านี้ดิฉันคิดว่าคุณอำพลเนี่ย 80 ปีเนี่ยก็จะจัดงานให้ แต่เขาไม่มีโอกาสดิฉันก็ไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นการที่เราจัดงานในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพยงคชาลัยนะคะที่เป็นโต้โผนะคะคุณนวรัตน์ที่ไม่เคยเป็นพิธีกรเคยเป็นแต่วิทยากรคุณธินวัฒน์นะคะซึ่งนักพูดนะคะ มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะอาจารย์ประยอมอะไรก็ตามเนี่ยที่เราได้มารวมกันในวันนี้ก็ด้วยจิตเจตนาที่ดีที่ มีความผูกพันนะคะกับคุณนิภาบางยี่ขันนะคะนี่ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชื่นใจนี่ฉันออกงานเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่สามีเสียชีวิตไม่ได้ยิ้มอย่างนี้มา15 วันนะคะ ขอบคุณค่ะ